ซ่อมเรือนไมล์ Isuzu All New ของคุณพี่สาวนะครับ คุณพี่สาวนำรถมาหน้าร้านเลย เรือนไมล์ไม่ติดเลยนะครับ เปิดสวิตช์ on นี่ครับ ไม่ติดเลย กินกระแสแค่ 4 มิลลิแอม 1.2 โวลต์นะครับ อ่ะวัดไฟเกจ 2.2 ครับ 2.2 เปิดสวิตช์ไฟครับ นี่มาเลยนะครับ เลขสะสมกิโลเมตรอยู่ที่ 241,459 กิโลเมตรครับ ทริป A สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu All New ของคุณพี่สาวนะครับ คุณพี่สาวนำรถมาหน้าร้านเลย คุณพี่ขับมาจากอำเภอคีรีรัตน์นะครับคีรีรัตน์นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยอาการเรือนไมล์ไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลยเป็นยังไง แล้วก็คุณพี่บอกพาไปซ่อมมาร้านหนึ่งนะครับ ในจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็ไม่ได้นะครับ เราไม่ได้โจมตีกันนะครับ แต่คุณพี่เล่าให้ฟังผมก็เล่าต่อกันไปโอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับ คุณพี่สาวมาต่อไวริ่งเข้าแล้วจะประมาณไหนยังไงนะครับ ไปรับชมกัน ผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ ใช้ supply ตัวนี้ โอเค เปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์รอ เปิดสวิตช์ on นี่ครับ ไม่ติดเลย กินกระแสแค่ 4 มิลลิแอม ไม่ติดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป แกะเมนบอร์ดออกมาวัดไฟกันนะครับ ว่ามีไฟไหนหายยังไงประมาณไหนนะครับ ไปรับชมกัน ผมได้แกะเมนบอร์ดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟกันคุณพี่สาว ผมใช้ supply ตัวเดิมนะครับ เปิดสวิตช์ไฟรอ เปิดสวิตช์สั่งจ่ายไฟ ไฟกินแค่ 4 มิลลิแอมนะครับ ผ่านการซ่อมมาแล้วรู้สึกหวั่นใจนิดๆครับ โอเค วัดหาไฟขาวิน โอเค ปรับมิเตอร์ก่อน 12 ครับ วัดไฟเข้ามาแล้ว 0.2 ไฟเข้ามาแค่ 12 ถูกต้องครับ ขาออกไปแค่ 1.2 โวลต์นะครับ วัดไฟเกจ 2.2 ครับ 2.2 เห็นไฟมาแล้วครับ 2 โวลต์ 2 โวลต์ครับ อันนี้ไม่มีไฟมาเลี้ยงเลยนะครับ 2 โวลต์ โอเค เกจนี้นะครับ 1.5 1.9 โวลต์ 1 โวลต์ครับ 1 โวลต์ นี่ไม่นะครับ ไฟหายไปหมดเลย โอเคนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไป ไล่ระบบไฟต่อกัน แล้วมาดูกันนะครับ ว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติไหมของคุณพี่สาวนะครับ ไปทำกัน ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วครับ คุณพี่สาวมาดูกันนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ไฟรอเปิดสวิตช์ไฟครับนี่ มาเลยนะครับ เลขสะสมกิโลเมตรอยู่ที่ 241,459 กิโลเมตรครับ trip A ได้ครับ trip B ได้โอเค เราวัดไฟเกจกันเลยแล้วกัน มาวัดไฟขาเข้ามา 11.94 ครับสูญเสียนิดหน่อย มาวัดไฟ นะครับไฟขา ออก 5 โวลต์นะครับ เข้า 11.59 นะครับ วัดไฟเกตนี่ 0.2 ครับ 5 โวลต์ครับมี 5 โวลต์แล้วครับ 0.1 ครับ 0.1 โวลต์ครับ โอเค 0.2 5 โวลต์ครับ 2 3 2.8 ครับ 0.2 นี่ โอเคเดี๋ยวเราประกอบและ test อย่างอื่นกันนะครับว่าจะใช้งานได้ไหมผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้จะเข้าโหมด test ได้ไหมนะครับรู้สึกจะเข้าไม่ได้หรือยังไงครับ ลองดูก่อนนะครับว่าจะเข้าได้ไหม น่าจะเข้าได้อยู่นะครับ นี่ได้นะครับเดี๋ยวเรามา test กันผมจะ test หน้าจออะไรให้ด้วยแล้วก็ test เข็มให้ด้วยเลยนะครับ นี่นะครับขึ้นปกตินะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ประกอบกันและมา test กันครับผม โอเคนะครับคุณพี่สาวผม ได้จัดเรียงระบบไฟแล้วก็ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับมาเปิดสวิตช์กันนี่ครับ ติดแล้วนะครับรุ่นนี้มันไม่ใช่รุ่นที่เข็มกวาดนะครับถ้าเป็นรุ่นที่เข็มกวาดจะขึ้นแล้วกวาดเลยแต่รุ่นนี้ดีนะมีปุ่มให้ test นะครับบางรุ่นไม่มี All New เหมือนกันครับแต่ว่าหน้ากากไม่เหมือนกันเลขสะสมกิโลเมตรอยู่ที่ 241,459 กิโลเมตรนะครับมาดูกัน trip A ได้ครับ trip B ได้อันนี้ปรับแสง ผมมั่นใจว่าปรับแสง auto นะครับรุ่นนี้ถ้าจะไม่ผิด auto อยู่ที่สวิตช์ด้วยนะครับนี่ตาแมวอยู่ข้างหน้านะครับ โอเคมาดูกันว่าผมตั้งเข็มถูกต้องไหมนะครับ ผมตั้งเข็มให้แล้วนะครับมาดูกันว่า จะใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ดูกันนะครับ105โดยประมาณและก็ 3,000 รอบโดยเฉลี่ยนะครับ ตัวเลข trip A trip B ได้นะครับแล้วก็มีเลขสะสมก็ไม่ขาดนะครับน้ำมันขึ้นนะครับความร้อนขึ้นปกตินะครับนี่เห็นไหมครับโอเคใช้ได้นะครับคุณพี่สาวครับผมเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สาวนะครับที่ไว้วางใจนำเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันนะครับคุณพี่นำรถมาหน้าร้านแล้วก็ถอดเรือนไมล์ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเก่งมากๆครับขอบคุณมากๆครับคุณพี่ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นมีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line วิ่งอยู่ในคลิปเลยสามารถ add ไลน์ ID หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับตอบเท่าที่รู้ที่ไม่รู้จะไปหาความรู้มาเพิ่มให้นะครับผม ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ